หน้าสิวจนเพื่อนทักจุดด่างดำเรียกเพื่อน ใครที่เจอปัญหานี้ดูคลิปนี้เลยค่ะ เราจะมาเปลี่ยนให้สวยง่ายๆภายใน 2 นาที วันนี้จะให้นางแบบใช้รองพื้น Aura Rich Liquid Matte Foundation ตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีให้เลือกถึง 3 เฉดสีด้วยกัน แต่วันนี้นางแบบของเราใช้เบอร์ 2 ค่ะ รองพื้นเนื้อ matte เนื้อละเอียดนุ่มบางเบาเกลี่ยง่ายปกปิดได้ทุกรอย ปิดเนียนได้ความฉ่ำมากจ้ะแม่ ใช้นิ้วเกลี่ยคือง่ายมือใหม่ก็ใช้ได้รับรอง สวย เห็นไหมคะว่ารอยดำรอยแดงเนี่ยหายไปแล้วไม่ต้องเลยนะคะคอนซีลเลอร์เราไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าเราใช้เพียงแค่รองพื้น Aura Rich ตัวเดียวเนี่ย จบเลยค่ะคุณขา เป็นได้ทั้งบำรุงและกันแดดไปในตัวด้วย SPF 30 PA บวกบวกบวกคุมมันได้ถึง 12 ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญไม่อุดตันผิวแล้วก็ไม่ทำให้สิวขึ้นด้วยจ้า เพิ่มความออร่าหน้าพุ่งด้วยแป้งพัฟ Aura Rich สูตรกันน้ำที่มีคอลลาเจนในการทำให้ผิวเดียดูใส ฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีไปเลยจ้า ให้ความธรรมชาติจุกๆ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ใครที่กังวลว่าเอ้ยจะกันน้ำหรือเปล่า นี่ค่ะเหงื่อออกแค่ไหนรองพื้นก็ไม่หลุดนะคะ ไม่ drop ไม่ลอก กันน้ำกันเหงื่อติดทนซับจริงนี่เลยค่ะ ดูเอาค่ะไม่จกตาแน่นอนค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ แม้ผิวแพ้ง่ายมีบำรุงจากน้ำผึ้งทองคำคอลลาเจน วิตามิน B3 และวิตามิน E คุ้มมาก สวยด้วยบำรุงไปอีก ของดีขนาดนี้รออะไรกันอยู่คะ รีบสั่งกันเลยค่ะ